วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครศรีธรรมราช ขอนำเสนอการออกกำลังกายด้วยสมองด้วยตาราง 9 ช่อง โดยรองศาสตราจารย์เจริญกระบวนรัตน์ คณะวิทยาศาสตร์การกีฬามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เป็นอุปกรณ์ช่วยพัฒนาสมอง ฝึกปฏิกิริยาการรับรู้ และการตอบสนองต่อการเคลื่อนไหวของร่างกาย สร้างเสริมมิติการทรงตัวของผู้สูงอายุ หลักสำคัญ เริ่มต้นด้วยเท้าซ้าย และถอยกลับด้วยเท้าซ้าย ควรปฏิบัติอย่างน้อย 20 ถึง 45 นาที ท่าเคลื่อนไหวพื้นฐาน 9 ท่า ดังนี้ ท่าที่ 1 ก้าวขึ้นลง 2 3 5 6 8 9 5 6 2 3
ยามแสงเดือนละเอียดส่องหน้ายามใบหน้ามาสู่วงรำยามแสงเดือนละเอียดส่องหน้ายามใบหน้ามาสู่วงรำเราเล่นกันเพื่อสมองเพื่อทุกข์ให้คลายระกำขอให้เล่นฟ้อนรำเพื่อสามัคคีเอ่ยขอให้เล่นฟ้อนรำเพื่อสามัคคีเอ่ย
ใครเข้ามาที่นี้ชิดชิดเข้ามาอีกหน่อย สวรรค์น้อยน้อยอยู่ในวงฟ้อนรำรูปหล่อขอเชิญมาเล่น เนื้อเย็นขอเชิญมารำ มองมาด้วยตาหวานฉ่ำมองมาด้วยตาหวานฉ่ำมาสิมารำกับน้องนี่เอ๋ย
ตามองตา สายตาก็จ้องมองกันรู้สึกเสียสาหัวใจ รักฉันก็ไม่รัก หลงฉันก็ไม่หลงเก็บของเธอไม่ได้ เธอช่างงามวิไล เธอช่างงามวิไลเหมือนดอกไม้ที่เธอถือมาเหมือนดอกไม้ที่เธอถือมา